นะฮะคุณเนี้ยบนะฮะเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับนะฮะก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแจกนะครับ แอปนะครับ Car Parking Multiplayer นะครับ เวอร์ชัน 4.86.6.7 นะครับฮะก็มีรถอะไรใหม่บ้างก็ไปดูพร้อมกันเลยครับนี่ฮะก็ชื่อสมมุตินะ อะไรเนี่ย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะก็มีอะไรเปลี่ยนอยู่สักอย่างหนึ่งนะฮะ นะฮะเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรถกี่คันเลยเดี๋ยวดูก่อนอันนี้วินิโน่นะ มี124คันนะฮะ รู้สึกว่าอัปเดตอะไรสักอย่างว่าเดี๋ยวดูก่อน นี่ 124คัน ไอ้เตารีดปะ นี่ฮะก็ไปดูกันเองได้นะไอ้รุ่นนี้ก็สวยนะโอ้น่าแต่งมากไอ้รุ่นอะไรนะผมไม่กล้าเดาอ่ะเดี๋ยวว่ามั่ว เดี๋ยวดูรถเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้แรงว่ะไอ้ใช่ MX5 หรือเปล่า ใช่เนาะ โอเคนะฮะสวยสวยนี่ดอทนี่ปลาดอม เต็มหมดเลยนะฮะ นี่ฮะ <laughs> โอ้ย เนาะ นี่ฮะโอ้รถชอบเลยโคตรชอบมาเลยคันนี้ นี่ฮะโอ้อันนี้ก็สวยนะ โอเค นะครับ นี่ซูปราของ ใครไม่รู้นะเออเขาเท่ เดี๋ยว จะแปะลิงก์นะแบบไม่ต้อง ยังไงอ่ะ ก็ตอนนั้นแหละครับ <laughs> นะ นี่ BM ด้วยนะฮะสวยมากเลย ก็มือใหม่ก็หัดเล่นได้นะฮะ เดี๋ยวจะให้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะอ่ะฮะ มีเต็มเลยกระบะซิ่ง มีดีโวมีอะไรด้วยเยอะแยะเลยนะฮะอ่ะฮะผมพูดไม่เก่งนะครับก็ ขอโทษขอโพยกันด้วยเด้อพี่น้อง เอ้ย นี่ตัวนี้ตัวซิ่งๆเลยอันนี้ก็แรงนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาอีเขียวเนี่ยไปซิ่งกันนะฮะเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันเข้าเกมครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมรู้สึกว่าคนมันเยอะมากนะเวอร์ชันนี้นะ300กว่า ถ้าไปซื้ออังกฤษอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะฮะดูดิ แต่เราเอาคนไทยเลยครับ กันอีกแล้วนะนี่ฮะโอ้โหดูฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปซิกถนนเลยเลยนะฮะ โอเค หลุดหน่อยขออภัยด้วยนะนี่ฮะรถแรงมาละ ดูดิ อ๋อนี่ก็เรียวินิโน่นะฮะอ๋อนี่ฮะ ว้าวดูสิฮะ <laughs> วิ่งดีอยู่นะคันนี้นะฮะ โอเคโอ้ยมีรถอีแตงวิ่งแซงด้วยนะรถอังกฤษก็มีอย่าให้มีรถอังกฤษมากเลยเกมนี้นะโอ้ดูดิวิ่งแรงมากอ่ะดูดิ เราตัดเลย อ๋อเนี่ย เราตัดเลยเราตัดเลย ซิ่งจัดซิ่งจัดอยู่ ก็สมบุกสมบันดีนะฮะโอ้ยเปิดไมค์ได้ด้วยนะ พอละพอละนะฮะ โอเคเอ้ยแหลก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 อย่างนี้มันแหลกๆนิดหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนั้นแหละเนาะ โอเคครับก็ นี่ฮะมันยูนะฮะเปลี่ยนชื่อได้นะฮะ ครับก็คลิปนี้นะครับมีปัญหานิดหน่อยนะฮะตรงว่า ยังไงอะ ก็ แหลกๆนิดหน่อยนะฮะก็ เครื่องกากนะฮะโอเคนะครับก็ถ้าชื่อคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับมีอะไรถามได้นะฮะไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะผมโอเคนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจการอัดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคจากนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย